ร้านของเรานะคะ ชื่อร้านโมโคล่าฮาวายนะคะ ตั้งอยู่ที่ชั้น สี่ ศูนย์การค้าสยามพารากอนนะคะ ร้านของเรานะคะจะเป็นคอนเซ็ปต์ที่มาจากฮาวายนะคะ จะเน้นความสดใสนะคะ ของร้านให้ดูลูกค้ามีความสุขสนุกสนานนะคะ ในส่วนด้านของหวานนะคะ เราก็จะมีเมนูแพนเค้กนะคะ เป็นเมนูของหวานนะคะ แพนเค้กของเรานะคะ จะใช้วิธีการอบจะไม่ได้เอาไปทอดนะคะ ดังนั้นนะคะ แพนเค้กของเราจะชิ้นฟูหนากรอบนอกนุ่มในนะคะ เมนูแนะนำนะคะ จะเป็นสตรอเบอรี่ชีสเค้กนะคะ จะมีสตรอเบอรี่ให้นะคะ มีไอศครีมอยู่ด้านใน แล้วก็จะมีเป็นตัวชีสเค้กราดด้วยซอสเบอร์รี่ดังนั้นนะคะ จะไม่เลี่ยนค่ะ รสชาติกำลังจะพอดีนะคะ จะเป็นเมนูที่นิยมที่สุดในร้านนะคะ เมนูต่อไปนะคะ จะเป็นยากิลิงโกนะคะ เมนูตัวนี้นะคะ เราจะเอาแอปเปิลนะคะ ไปย่างกับน้ำตาลให้เป็นแอปเปิล brulee นะคะ ด้านในนะคะจะมีไอศครีมวานิลานะคะ แล้วก็จะมีกล้วยเอาไปผัดกับน้ำซอสแอปเปิลนะคะ และส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นแอปเปิลเจลลี่ค่ะ ที่เราจะเอาน้ำเอ่อน้ำแอปเปิลสดนะคะ ไปทำให้เป็นเจลลี่ ดังนั้นของเราทุกอย่างจะทำเองนะคะ รับรองได้เลยค่ะว่าสดใหม่ทุกอย่างค่ะ ที่จะเป็นตัวแนะนำของเรานะคะ จะเป็นตัวโลโก้โมโคนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็น signature ของร้านนะคะ จะเป็นอาหารพื้นเมืองของทางฮาวายนะคะ ตัวเนื้อเบอร์เกอร์ของเรานะคะ จะเป็นใช้เป็นเนื้อบดผสมกับหมูบดนะคะ และมีไข่ดาวด้านบนนะคะ ตัวแล้วก็จะราดด้วยซอส original pepper นะคะ ซึ่งจริงๆนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกซอสได้ ห้า ชนิดนะคะ จะมีเป็นซอส pepper ซอสบาร์บีคิว ซอสเกลือ เกรวี่นะคะ แล้วก็จะเป็นซอส demi-glace นะคะ ในเซตนะคะก็จะมีเป็นซุป สลัดมันฝรั่งแล้วก็เป็นข้าวให้เลือกนะคะ แล้วก็เมนูต่อไปนะคะ จะเป็นเมนูซี่โครงหมูย่างบาร์บีคิวนะคะ เราจะใช้ซี่โครงหมูย่างชิ้นใหญ่นะคะ เราจะนำไปย่างก่อนนะคะ แล้วค่อยนำไปอบเพื่อกักเก็บความชุ่มชื้นของอาหารไว้นะคะ ดังนั้นนะคะ หมูย่างของเรานะคะ จะไม่เหนียวนะคะ จะนุ่มแล้วก็ทานง่ายมากเลยนะคะ ในเซตของเรานะคะ ก็จะมีเป็นข้าวซุปสลัดมันฝรั่งเหมือนกันนะคะ เมนูต่อไปนะคะจะเป็นเมนูปลาแซลมอนแพนเค้กนะคะ ตัวนี้นะคะแพนเค้กของเราเนี่ยจะเอาไปอบนะคะ จะทำให้แพนเค้กฟูนุ่มกรอบนอกนุ่มในนะคะ จะเสิร์ฟพร้อมสลัดนะคะ ratatouille นะคะ ไข่ดาว แล้วก็เป็นปลาแซลมอน fritto ราดด้วย tartar sauce นะคะ ตัวแพนเค้กของเราจะราดด้วยมอสซาเรลล่าชีสเอาไปเออละลายกับตัวไวน์ขาวนะคะ แล้วก็จะมีเมเปิลไซรัปกับ ตัวเนยให้สำหรับคนที่ชอบทานความหวานหรือความมันเพิ่มเติมนะคะ เมนูสุดท้ายมันจะเป็นเมนู โลมิโลมินะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเมนูสำหรับให้ลูกค้าทานเล่นก่อนที่จะอาหารจานหลักจะมาก็ได้นะคะ ตัวนี้ลูกค้าจะชอบสั่งกัน เพราะว่าจะมีทั้งอะโวคาโดนะคะ มีมอสซาเรลล่าชีส มีปลาแซลมอนหั่นเต๋านะคะ จะคลุกเคล้ากับน้ำมันมะกอก ไข่ปลาแซลมอน แล้วก็ตัด เออขอโทษค่ะ ไข่กุ้งนะคะ แล้วก็ตัดเลี่ยนด้วยเลมอนกับหอมแดงสับนะคะ